สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มีเหรียญของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับเจจิอายุยืน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีหก แผ่นดินหรือหกราชการมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ
อ่ะคนละฮอเด้อ บีบีไม่ได้นะจ้าแล้วก็ไหน
มีมาเรื่อยๆนะครับมีมาเรื่อยๆมีรุ่นนี้นะครับ
ของกินแล้วเลือก
กล้องจับไหม นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเหรียญกันครับเพื่อนๆ ครับ
มันเป็นแบบโอ้ยทำมันแค่ลงไหนน่าจะเด็กนะ โอ้โอ้โอ้มาตั้งแต่เที่ยงอีกบ่
สวยไหมครับ อีกหนึ่งเหรียญที่สวยเลยนะครับเพื่อนๆ สวยใช้ได้เลยนะครับสวยใช้ได้ อันนี้เป็นเหรียญ นั่งพานฉลองอุโบสถนะครับผม รุ่นสร้างบารมีนะครับรายการที่สิบเอ็ด เนื้อทองทิพย์ นะครับสร้างถวายหลวงปู่แจกทาน สองพัน องค์นะครับ สองพัน องค์ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิบนพานนะครับ ด้านข้างเขียนหลวงปู่บุดดาไว้นะครับปัญญาธรูสองฝั่งนะครับด้านข้างตัวหลวงปู่นะครับด้านล่างก็มีช้างสองตัวหมอบอยู่ นะครับผม ข้างบนเป็นรูปพระแก้วมรกตนะครับด้านส่วนด้านหลังแล้วเราไปชมกันต่อนะครับ
ตอนนั้นอันนี้ซื้อมาดอกใหญ่ตอนนี้ไม่ค่อย อันนี้ไม่มาดอกเล็กนะ
ด้านหลังเป็นรูปพระอุโบสถนะครับเพื่อนๆ
รู้สึกว่าอันนี้ซื้อมาดอกใหญ่
เป็นรูปพระอุโบสถ นะครับด้านบนมีคำว่า เออไม่ใช่มีคำว่ามีตำหนิอยู่นิดหน่อยนะครับเหรียญนี้เป็นหลุมตรงปลาย เอ่อแถวไอ้ปลายโบสถ์นะครับหลังคาโบสถ์นะครับ
กินเยอะไม่ได้
เขียน บนหลังคาโบสถ์ไว้ฉลองอุโบสถ นะครับข้างล่างเขียนวัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับผม
มันเค็มอยู่แล้ว
ข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกกล่าวแจ้งเตือนใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เป็น <coughs> ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยๆนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญนั่งพาน ฉลองอุโบสถ นะครับของปู่บุดดาปัญญาธโรเจจิอายุยืนร้อยสิบเอ็ดปี หกแผ่นดินและหกราชการขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ